อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอัพชิ้นส่วนสิ่งตกทอดสามล้านห้าแสนและก็วิธีการอัพของผมเนี่ยจะอัพในส่วนของสิ่งตกทอดยังไงบ้างนะครับและจะช่วงชิงอันดับที่หนึ่งของกิจกรรมได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับแต่วันนี้ทางร้านจอนชาวไร่ปิดให้บริการหนึ่งวันนะครับเนื่องจากว่ามีกิจกรรมประจำเดือนเขาเข้ามานั่นก็คือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนะครับจึงหยุดพักให้พนักงานหนึ่งวันนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะรอกลับมาพบกันอีกครั้งเนี่ยหรือว่ากลับมาเปิดร้านในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมหรือก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองปิดแค่วันเดียวนะคุณผู้ชมก็คือปิดแค่วันนี้หลังจากพรุ่งนี้ไปเนี่ยแปดโมงเช้าจะเปิดนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ดังนั้นก็ต้องขออภัยสำหรับคุณผู้ชมที่จะเติมเงินในวันนี้นั่นเองนะครับทางร้านปิดหนึ่งวันแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงถึงช่วงเวลาที่เรานั้นจะต้องมาแข่งกิจกรรมเอาเป็นเอาตายแล้วตอนนี้เนี่ยผมดองในส่วนของเจ้าตัวชิ้นส่วนสิ่งตกทอดได้สามล้านห้าแสนนะครับยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งกิจกรรมอยู่แล้วซึ่งเรายังมีมากกว่านี้แต่ขอใช้เท่านี้ก่อนเพราะว่ายอดเนี่ยมันเกินกับคนอื่นที่เป็นที่สองไปเยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าแค่นี้ก็คงได้อันดับที่หนึ่งแล้วแต่ถ้ามันจะต้องมีการแข่งขึ้นไปอีกจริงๆเนี่ยผมก็สามารถที่จะไปเอาสิ่งที่ผมนั้นดองไว้มาใช้ต่อได้นั่นเองเนาะดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็วิธีการอัพกระจายของผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออัพก่อนเลยละกันคุณผู้ชมไอเลเวลที่มันเห็นเห็นโดดๆแบบนี้นะครับการอัพในช่วงหลังๆของผมมาผมจะดูเลยว่าตัวไหนนะครับมันต้องอัพให้เท่าๆกันไปก่อนเพราะว่ามันได้กระจายเท่าๆกันนั่นเองเนาะ นี่นะครับผมอัพให้เป็นเลเวลเจ็ดสิบหมดก่อนเลยคุณผู้ชม อันไหนที่ยังไม่เลเวลเจ็ดสิบนะครับเราก็ไปไล่หาดูเนาะตอนนี้เราใช้สามล้านห้าแสนยังไงก็เยอะมากๆนะ อัพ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 เอาให้ถึงเจ็ดสิบทั้งหมดนะครับ เอ้ากดผิดนะ มือลั่นคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ยังไม่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบไปก่อนเลยใช้มาแล้วเกือบสี่แสนน่ะขนาดอัพแค่นี้นะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วนี่ครับยังไม่เจ็ดสิบไป มันได้ค่าพลังที่คุ้มกว่านะและความสามารถตัวละครเนี่ยได้เยอะกว่านั่นเองดังนั้นเราต้องอัพกระจายให้มันเท่าๆไปก่อนไออันไหนที่ควรจะอัพนำเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปอัพนำตอนที่แบบว่ามันใกล้จะครบหมดละกัน ตรงนี้ก็เจ็ดสิบหมดแล้วอ่ะตอนนี้เราครบเจ็ดสิบหมดทุกอันแล้วนะครับเราก็จะต้องอัพไล่กระจายละตอนนี้เหลือสามล้านดูแต่ละเลเวลนะครับที่ใช้อัพคงจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับอืม เราเดาะไปเลยนะคุณผู้ชมทุกอันเนี่ยเจ็ดสิบห้านะครับเดาะไปให้หมดเลย มันจะได้เอ่อค่าพลังใช้ในช่วงนี้ในการอัพครั้งเดียวได้คุ้มค่าที่สุดละ อ่ะมันจะตกอยู่นะครับในเอ่อหน้าหนึ่งเนี่ยเราอัพจากเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องเสียประมาณ ห้าแสน เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมมันก็จะเหลือประมาณสองล้านนั่นเองนะครับ ไปอัพ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะเหลือประมาณสองล้านไหม โอเคอันสุดท้ายนะครับ โอเคเห็นปะมันจะเหลือประมาณสองล้านนะครับอืม รอบต่อไปก็จะเหลือล้านห้านะคุณผู้ชม เอาละอัพตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเผื่อเราใช้สหายตัวไหนที่มันตรงสายเนาะ ตูมอุ้ย ไปแปดสิบเลยคุณผู้ชมโอ้ my god แสดงว่าผมอัพอ๋อผมใช้เจ้าตัวไอสัตว์ตัวนี้ไงคือแบบว่าแคสตัสช่วงแรกๆเลยผมใช้แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะอัพเกินไปเลยนะทีนี้อันนี้ก็อัพเป็นเจ็ดสิบห้าเท่ากันเนาะ <laughs> มันก็ต้องมีพลาดบ้างนะครับคือแบบไม่ได้ต้องตัวเลขไว้ตลอดเนาะ เออเราควรไปอัพอันไหนดีอะอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วนะครับดังนั้นนะอัพไล่ๆไปเลยคุณผู้ชม โหกินอันนั้นไปเยอะมากนะเมื่อกี้นี้ จากที่จะครบทุกอันมันจะไม่ครบนั้นเนี่ย เหลือหนึ่งล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้เจ็ดสิบห้าไปแล้วแล้วก็ไปด้านล่างน่าจะไม่ครบไหมเนี่ย อ่าห้านะครับ เฮ้ยไม่แน่นะคุณผู้ชม ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่ อันนี้หกสิบห้าโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้อัพด้วย ไปนะครับไม่เป็นไร เจ็ดสิบห้า โอเคนะครับมันน่าจะไม่ครบทุกอันนะเจ็ดสิบห้าเนี่ยดูแล้ว ผมอัพแบบนี้เอาค่าพลังด้วยนะยังไงก็ต้องกระจายอ่ะไม่งั้นถ้าพุ่งเป้าไปอันเดียวนี่บอกเลยนะครับว่ากินมากแล้วพลังก็ได้น้อยด้วย โอ้โหอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพนะคุณผู้ชม ไม่พอแล้วนะครับเหลืออันสุดท้ายซึ่งเลเวลหกสิบห้าด้วยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราค่อยไปหาเพิ่มแล้วกันตอนนี้เราใช้หมดแล้วนะสามล้านห้าแสนซึ่งอันดับกิจกรรมที่เราจะได้ในรอบนี้นะครับก็อยู่ที่อันดับหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งห่างกับพวกเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อะไรแบบเนี้ยเราคาดว่าแค่เนี้ยยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วแต่ถ้ามันจะต้องอัดเพิ่มมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปอัดกันอีกในภายหลังนั่นเองนะครับอืมรางวัลอันดับหนึ่งยังไงก็สิบชิ้นอะรอบเนี้ยเนี่ยผมทำแบบนี้เนี่ยผมได้อันดับหนึ่งตลอดผมจะคิดวิเคราะห์เลยรอบที่แล้วเนี่ยเขาแข่งกันใช่ไหมแล้วผมก็ดูนะครับใช้แบบพอประมาณที่มันผ่านภารกิจก็เพียงพอแล้วแล้วรอบต่อมาผมก็ดองแล้วมาเล่นรอบหน้าเอาอะไรประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยครับติดอันดับในหนึ่งกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับบอกเลยว่ายังไงเนี่ยการติดอันดับไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณผู้ชมเนี่ยคิดวิเคราะห์หรือว่าอดใจอดกั้นรอได้จนถึงรอบหน้า รอบไหนเขาแข่งกันหนักๆนะครับ เราก็ทำแค่ภารกิจผ่าน แล้วก็รอในรอบต่อไปนั่นเองนะ อันนี้คือเคล็ดลับที่ผมใช้ คือเซิร์ฟเวอร์ผมก็ดองกันเก่งนะครับ แล้วก็รู้วิธีใช้ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการคิดให้มันมากๆกว่านั้นนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ร้านค้าพุ่งทะลวงเรามี สิบหก ชิ้น ได้อีก สิบ ชิ้นในรอบนี้นะครับ มันก็เท่ากับว่าเราขาดอีกแค่ สี่ ชิ้นอะมันก็ได้ครบ สามสิบ ชิ้นละ เราจะแลกอะไรก็แลกได้แล้วนะฮะ แต่ว่าผมแลกมาหมดแล้วนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จำเป็นที่ผมจะต้องแลกแล้ว ผมแลกหมดทุกอย่างแล้วนั่นเอง ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ยังไงรอบนี้เนี่ยอันดับหนึ่งก็เป็นของเราแน่ๆนะครับ เนี่ยมันได้ค่าพลังเพิ่มด้วยนะครับ ตอนนี้ค่าพลังรวมเราอยู่ที่เท่าไหร่ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็เพิ่มมาอยู่นะ ถ้าเราอัพแบบไม่กระจายอ่ะไปชิ้นใดชิ้นหนึ่งหนักๆอ่ะ มันจะค่อนข้างอัพแบบใช้เปลืองมากๆ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ เนี่ยจากเลเวล เจ็ดสิบห้า ไป เจ็ดสิบหก อ่ะ มันใช้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ใช่ปะ จากเลเวล แปดสิบ เนี่ยไป แปดสิบเอ็ด นะครับ ใช้เป็น ห้าหมื่น ดังนั้นคุณผู้ชมคิดว่าอัพอันเดียวเนี่ย มันจะเป็นยังไง แน่นอนนะครับว่ามันใช้เยอะ แล้วก็ค่าพลังอ่ะเพิ่มไม่เยอะ ความสามารถที่เราจะได้ใช้คุ้มๆเนี่ย มันควรจะอัพกระจายตั้งแต่ต้นนั่นเอง แต่ว่าไอ้เจ้าพวกเนี้ยอัพนำไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มไอ้ค่าข้างบนนี้ด้วยนั่นเอง แต่ตอนเนี้ยผมอัพมาเนี่ยครับ เหมือนอัพผิดเลย เพราะว่าเอาจริงๆนะครับสายแคคตัสที่ผมใช้อะตอนนี้เลยนะครับไม่มีนะแคคตัสมันจะเป็นพวกอะไรใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นไอ้เจ้าพวกอ่ากระบองเพชรอะไรแบบเนี้ยในช่วงแรกๆผมได้ใช้ไง ซึ่งมีคนถามผมนะว่าทำไมเอ่อการเปลี่ยนสิ่งตกทอดเนี่ยมันถึงไม่ได้ใช้แล้วพี่ยังใส่นะครับ ผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะว่าบางทีอ่ะผมใส่ในส่วนของเจ้าตัวเอ่อสหายเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นผมก็แบบใส่มั่วๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองอ่ะดูอย่างตอนเนี้ยผมเล่นในส่วนของสหายประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งผมใช้เซตนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ไม่คิดจะเปลี่ยนไปเซตไหนนั่นเอง มันมีอะไรอ่ะ มังกรนะครับ มา มังกร มังกรเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เป็นเอลนะฮะ แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเอลวาลี ตัวมาก็จะเป็นกล้วยหอม ซึ่งในสิ่งตกทอดอ่ะบางหมวดอ่ะมันไม่มีตรงสายเราเลยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็นแพนด้านะครับ มีไหม ไม่มีเนาะ แล้วก็อันต่อมา Snow Elf มีไหม ไม่มีนะครับ Snow Elf เนี่ยมันจำกัดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะคุณผู้ชม นั่นก็คือไอ้ Snow Elf ที่มันเป็นนี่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 เลยมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ถึงจะเป็น Snow Elf นั่นเองนะครับ ดังนั้นไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีตัวที่สองนะครับ อ่ะเราก็ไปดูตัวที่สามนะครับ เพิ่มในส่วนของ combo สหายแคสตัสซึ่งก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ ในส่วนต่อมาแมวและกวางก็ไม่มีเหมือนกัน ในส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกสุนัขปลาหมึกจิ้งจอกอะไรแบบนี้มีไหม ไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นคุณผู้ชมว่าผมจะต้องใส่อะไร แน่นอนเนี่ยผมจะใส่ตัวไหนมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผมแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นบางทีว่าเออมันไม่มีแล้วพี่ใส่มาเพื่ออะไร ก็ มันต้องไปดูที่สหายของเราบางหมวดเนี่ยไอเนี้ยก็เน้นสหายไอนี่ก็เน้นสหายนะครับมันจะมีไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองเนาะอันนี้เราแค่พูดให้คุณผู้ชมเข้าใจเฉยๆว่าทำไมเรานั้นถึงใส่ในส่วนของเจ้าพวกนี้มั่วหรือว่าใส่แล้วมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรประมาณนั้นนั่นเองซึ่งไอตอนนั้นนะเซต พี วี พี ใช่ไหมผมใส่เป็นเจ้าตัวหยดน้ำไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมต้องใส่เป็นกล่องเพราะว่าผมมีกวางตัวนึงแต่ว่าผมดันไปลืมนะครับสลับกับไอเซต พี วี อี ซึ่งเซต พี วี อี ผมอะมันไม่ได้ใช้ไงแล้วบางทีผมลองเอาสหายเซตเนี้ยไปตีคนดูอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าใส่มั่วเหมือนกันนะเพราะมันไม่มีในส่วนของเจ้าตัวสหายที่ตรงสายในโหมดนี้นั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ